พามาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบเพอร์พีชบุกไฟเบอร์กับน้องเบลล่านะคะ จะบอกว่ากว่าจะได้ภาพสวยๆงามๆเนี่ยน้องเมื่อยเลยนะคะทุกคนเพราะว่าคือท่าสวยมากแล้วภาพออกมาคือสวยมากจริงๆค่ะ น้องเบลล่าเป็นคนที่สวยสะกดจิตสะกดใจเราอยู่ข้างๆเรายังเขินเลยทุกคน ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่มีพุงหรือชอบทานชาบูหมูกระทะนะคะเพอร์พีชบุกไฟเบอร์ซองเนี้ยซองเดียวเอาอยู่เลยจริงๆค่ะ เรายืนหนึ่งมากๆเลยในเรื่องของไฟเบอร์นะ ไฟเบอร์นี่ช่วยให้คนลูกสามอย่างหน่อยเนี่ยพุงแบนราบมาแล้วนะคะทุกคน ไม่ว่าไขมันที่ติดอยู่ตามผนังลำไส้นะคะ มันก็สามารถลากเอาออกมาได้ค่ะ ดูสิคะสวยงามมากเลยทุกองค์ประกอบคือแบบโอ้ยละลายไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้สินค้าได้วางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะคะ หาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายเลยค่ะ รับรองว่าซองเดียวก็ติดใจเลยนะคะ เพราะผลลัพธ์มันชัดเจนมากแม่ กินอะไรเข้าไปกวาดหมดไม่เหลือ และก็ยังช่วยบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลบล็อกไขมันได้ด้วยนะคะ บอกเลยเด็ดสุดๆ